สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้เช้าๆจะพาทุกท่านมาดู พี่ยักษ์ใหญ่แห่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของเรานะครับ เราเจอช้างพลายตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ตัวนี้คือพลายยักษ์ เขาว่าช้างตัวนี้ตัวใหญ่มาก จนเรียกชื่อกันว่าพลายยักษ์นะครับ เราใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย และค่อนข้างจะย้อนแสง และก็มีหมอกค่อนข้างจะหนานะครับ คุณภาพของภาพจึงไม่สวยงามมากนักนะครับ เราถ่ายตามสภาพที่เกิดขึ้นแท้จริงนะครับ จะเห็นว่าแสงแดดกำลังสาดส่องลงมา แล้วก็มองให้เป็นศิลปะนะครับ ก็ถือว่าสวยงามในอีกแบบหนึ่งช้างตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ ให้ทุกท่านดู และมีความอุดมสมบูรณ์ของร่างกายอย่างเต็มที่นะครับ อ้วนท้วนหางไม่ขาด งาไม่แหว่ง ถือว่าเป็นช้างป่าที่มีความสมบูรณ์มากทีเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังตกมัน เราเข้าใจว่าคงจะเดินหาสาวๆนะครับเราก็พยายามตามไปดูอยู่ห่างๆ เขาค่อนข้างจะสุภาพนะครับ ไม่ได้แสดงกิริยาก้าวร้าวใดๆนะครับ เสียดายแต่ว่าเราถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเราจะมีเสียงรถวิ่งผ่านบ้างนะครับ ตามสภาพที่เราถ่ายได้นะครับ เพราะเราถ่ายบนถนน ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวผ่านไปมา เราถ่ายภาพชุดนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับ เป็นช่วงยังเช้าอยู่ รถก็ไม่มากนักนะครับเราก็พยายามตามเข้าไป เราได้ภาพแค่ประมาณนี้นะครับ ได้ภาพที่เขาเดิน ก็ถือว่าค่อนข้างจะยาวนะครับ ที่เขาเดินมา เราก็ได้แต่หวังว่าเขาน่าจะออกมาอีกรอบนะครับ ให้เราได้ใช้กล้อง DSLR ถ่ายคุณภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปถ่ายเขาอีกครั้งก็ขอให้เขาออกมาให้ถ่ายชัดๆเน้นๆนะครับ เดี๋ยวเราส่งเขาเข้าป่าก่อนนิดนึงฮะ นี่ครับกำลังจะเลี้ยวเข้าป่านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ